สวัสดีครับพบกับตูนนะครับ ช่อง Backpacker Toon นะครับ ก่อนอื่นช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องของตูนก่อนนะครับ ตอนนี้ตูนกำลังจะเดินทางไปที่เมือง Granada ประเทศนิการากัวนะฮะ เอายังไงดีเนี่ยกู โดยสารด้วยรถ chicken bus นะฮะ คนเยอะมาก ตอนนี้เปลี่ยนรถบัสแล้วนะครับ วุ่นมากนะฮะ ต้องต่อรถถึงสามต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองสักเมืองหนึ่งนะฮะ ซึ่งรถบัสเขาก็บอกว่าเออลงตรงนี้นะ เดี๋ยวต่อรถไปมาซาย่าได้นะครับ แล้วก็จากมาซาย่าไป Granada นะฮะ คือแบบเดินทางแบบ local เท่านั้นเลยอะ ก็จะถูกๆนะฮะ ไม่แพงมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันไม่มีรถตรงไปด้วยแหละ เออ มันต้องทำแบบนี้ ยังไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ อืม เปลี่ยนมาเป็นรถคันที่สามแล้วนะครับ ที่จะไป Granada นะฮะ อยากเดินทางแบบถูกก็แบบนี้แหละครับ นะฮะถึงแล้วนะครับ Granada เหนื่อยเวอร์ คือ Granada มันมีหลายที่เนาะ Granada ที่นิการากัวนะฮะแต่ถ้าเป็น Granada origi เลยอยู่ที่ประเทศสเปนนะฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ตั้งอยู่ริมทะเลสาบนิการากัวนะฮะค่าเดินทางวันนี้นะครับแปดสิบ สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบนะฮะ ตามนั้นนะครับ ก็ทำได้ถูกที่สุดก็เท่านี้นะฮะ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยใช่ป่ะร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะวันนี้หมดตังค์ทั้งหมดร้อยสามสิบเจ็ด กอร์โดบานะครับหรือประมาณสี่ดอลลาร์ได้ ถึงแล้วนะครับ Hola ah tienes reservación
¿Tienes reserva? ¿Cuál es tu nombre?
Sí.
¿Quién es él? ¿Tu nombre?
คานิน
Ah, sí, también la G. Ah, lo siento. Necesito tu pasaporte.
Se pongo mi Sí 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 เช็คอินก่อนนะฮะ Es posible para pagamos después. Sí, ok.
Sí, solo me quedo con sus pasaportes y en el checkout se los entrego.
Sí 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 sí.
Contraseña del Wi-Fi, chicos.
Gracias.
Eh, el desayuno es de ocho a diez de la mañana.
อ่าฮะ
En cocina tienes que pedirlo
อ่าฮะ
y eh, pueden cocinar.
อ่าฮะ
La pool está cerrada, la piscina.
Sí
No hay hasta tal vez hasta el lunes,
sí sí.
porque se le dio mantenimiento y la pintaron, entonces por eso está cerrada. ¿Está bien?
ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะรู้แค่ว่าแบบอาหารเช้าแปดโมงถึงสิบโมงแล้วก็มีครัวนะฮะแล้วก็อะไรเกี่ยวกับสระว่ายน้ำสักอย่างแต่ก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ วันนี้นะครับตุนกำลังเดินทางไปที่ภูเขาไฟมาซาย่านะครับเป็นภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศนิการากัวนะเป็นภูเขาไฟที่ พ่นควันตลอดเวลาแล้วก็มี lava lake อยู่ข้างบนนะคะ lava lake คืออะไร lava lake ก็คือทะเลสาบลาวาก็คือแบบเราสามารถมองเห็นลาวาได้ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ไปแล้วจะจะเห็นแบบชัดๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนก็จะไปทัวร์ตอนกลางคืนกันนะฮะวิธีการไปคือไปได้สองแบบนะครับก็คือไปกับทัวร์ก็จะอยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์สหรัฐถึงยี่สิบสองดอลลาร์ประมาณนี้แล้วก็สามารถไปเองได้นะครับโดยการนั่งรถประจำทางไปนะฮะที่นี่เขาเรียกว่าปากแห่งนรกของประเทศนิการากัวนะฮะเป็นภูเขาไฟที่แบบยังมีพลังแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนกรดได้นะครับเพราะว่าตัวภูเขาไฟอ่ะจะพ่นซัลเฟอร์ขึ้นมานะฮะกำมะถันนะฮะแล้วพอกำมะถันนะเจอกับน้ำอ่ะมันก็จะกลายเป็นกรดวิธีการไปอย่างที่บอกไปคือมันไปง่ายมากแล้วก็เดิน trail ก็คือใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงคือเดินง่ายมันไม่ได้แบบชันเพราะว่ารถอะขึ้นไปจอดได้เลยแล้วก็ชะโงกหน้าแล้วก็เดินวนๆได้นะครับปะ แต่ตูนจะพาทุกคนไปที่นี่กันนะ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ นั่งรถเมล์นี่แหละครับถูกที่สุดแล้ว นั่งมานี่ประมาณแบบยี่สิบบาทนะ ปะ volcán ได้ยินปะ volcán แปลว่าภูเขาไฟนะครับ Para la iglesia allí โอเค gracias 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 ถึงแล้วนะฮะ Volcán มาซาย่า คือมาถึงแล้วก็สรวนจิตนะฮะคือว่าไม่มี transportation ขึ้นไปแล้วก็ไม่อนุญาตให้เดินด้วยนะครับจะต้องหาแท็กซี่หรือว่าหารถอะที่จะขึ้นไปที่ภูเขาไฟมาซาย่าตอนถามถามที่พักมาที่พักบอกว่ามันมันมีรถขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่วันแต่พอมาถึงแล้ววันนี้ไม่มีฉะนั้นต้องหาแท็กซี่ขึ้นไปนะฮะหรือว่าต้องโบกรถขึ้นไปอ่ะเพราะว่า จริงๆแล้วโอ๊ยหงุดหงิด <laughs> เอายังไงดีเนี่ยกู คือน้องชายก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนะฮะสาเหตุที่แบบไม่ค่อยอยากเอาคนมาด้วยเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบเรา ไม่รู้มาก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนมาฝากความหวังไว้กับเราว่าแบบเราจะต้องแบบเป็นคนที่จัดการได้รู้ทุกอย่างแล้วก็แบบต้องมาถามแบบอันนี้ราคาเท่าไหร่อะค่ารถเท่าไหร่อะมันอยู่ตรงไหนอะรำคาญเข้าใจปะกูไม่เคยมานิการากัวกูมาครั้งแรกถ้าคือถ้าตัวเองมาคนเดียวตัวเองก็จะแบบจัดการอะไรได้ง่ายสะดวกไงนึกออกไหมวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือกลับเมืองแล้วก็ไปซื้อทัวร์ดีที่สุดฮะคือมาเนี่ยก็จะแบบมันหารถมันไม่มีรถขึ้นคือแบบเขาตามที่แบบหาข้อมูลมาก็คือแบบเขาจะมีรถรับส่งแต่ว่าวันนี้ไม่มีคือคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีมาแบบหลายเดือนแล้วนะเอออาจจะไม่อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเรากลับเมืองครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้นานมากประมาณแบบสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ¿Cuánto cuesta para una persona? ¿Cuánto cuesta?
Treinta.
Veinte.
Treinta.
Treinta. กลับเมืองก็ได้อีเหี้ย สุดท้ายนะครับก็ต้องกลับเข้าเมืองนะฮะเราไปซื้อทัวร์จริงๆนะฮะเพราะว่ามันไม่มีรถขึ้นนะครับแล้วตุนก็เลย คือตอนที่สืบข้อมูลไปอ่ะมันมีรถเออมันก็แบบถูกยกเลิกไปหลายเดือนแล้วข้อมูลมันไม่อัปเดต ซื้อทัวร์ดีกว่าอืมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแบบตอนกลางคืนแทนจะไปดู lava lake ตอนกลางคืนนะฮะ มันทำให้ตูนรู้สึกอึดอัดแบบเวลามีคนมาด้วยแล้วพอแบบมันผิดแผนนะเราเหมือนต้องมารับผิดชอบกับความรู้สึกเขาอะนึกออกปะคือแบบเราเป็นคนตัดสินใจว่าจะไปแล้วถึงเวลาแล้วมันมันมีเหตุการณ์แบบ อุบัติเหตุว่ามันเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเช่นวันเนี้ยคือไม่มีรถขึ้นไปแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันต้องรับผิดชอบความรู้สึกของเพื่อนร่วมทริปด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เข้าใจเรานะว่าแบบเออมันก็มันไม่มีทำยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะรู้สึกผิดไงเราจะรู้สึกแบบนอยอ่ะเออเราแบบมันจะหงุดหงิดนะเราเวลาถูกถามอะไรมันก็จะแบบ ไม่อยากพูดอะนึกออกปะอย่างวันเนี้ยไปถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีรถขึ้นนะเธอต้องหาแท็กซี่หรือว่ามีรถมาเองนะครับแบบมันคือมันเราไม่อนุญาตให้เดินเออเพราะเป็นเป็นกฎของอุทยานเขาแบบเดินไม่ได้ตูนก็แบบนอยละแต่ถ้าตูนมาคนเดียวอ่ะตูนก็จะตัดสินใจอะไรง่ายขึ้นอย่างเช่นแบบเอากลับเลยหรือว่าลองโบกรถขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าน้องมันก็แบบเราพอน้องมาเห็นเรานอยๆอ่ะน้องมันก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าในหลายๆครั้งที่เธอตัดสินใจอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ครั้งนี้มันก็แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออตูนก็เลยแบบต้องขอโทษตูนเมื่อกี้ก็แบบเออขอโทษด้วยฉันแบบ upset ใส่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแบบมันนั่งหงุดหงิดจริงๆนางก็บอกเออเข้าใจเป็นอย่างเงี้ยแหละอากาศก็ร้อนด้วยนางยังหงุดหงิดที่อากาศร้อนเลยแต่ว่านางบอกว่าก็เธอสืบสืบข้อมูลมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้เออแต่วันนี้มันแบบมันถูกยกเลิกเองก็มันก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆก็เธอตัดสินใจได้เลยเดี๋ยวฉันจะเป็นผู้ตามตูนก็เออโอเค นี่แหละพอเที่ยวคนเดียวนานๆเยอะๆแล้วมันรู้สึกแบบเอาตัวเองเป็นใหญ่อะเออ <laughs> แบบฉันอยู่คนเดียวฉันตัดสินใจทำนู่นทำนี่เองคนเดียวได้ไม่มีใครต้องมาคอยฉันฉันไม่ต้องคอยใครอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็คือแบบเราก็ต้องเรียนรู้กันไปว่าแบบบางครั้งก็ต้องก็ต้องแบบแคร์คนอื่นด้วยแต่ปกติแล้วนี่ก็ไม่ค่อยแคร์หรอกนะแต่วันนี้มันมันแคร์ไงเพราะว่าแบบเออเราเอาเขามาด้วยอ่ะมันก็เสียเวลาดีนะว่าแบบมีหลายวันนะครับตามนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ตุนจะพาไปเที่ยวในเมืองก่อนละกันเนาะครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังจะพาไปดูภูเขาไฟแล้วกันนะครับตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวไปซื้อทัวร์ ทุกคนแตงโมลูกใหญ่มากดูสิ แตงโมแบบบิ๊กเบิ้มนะฮะแตงโมภาษาสเปนออกเสียงว่า sandía นะฮะแปลว่าแตงโม นะครับใช้เงินแก้ปัญหานะฮะก็คือกลับมาซื้อทัวร์นะฮะยี่สิบสองดอลลาร์เนาะก็เท่าไหร่ก็คูณสามสิบสามเอานะฮะตอนแรกคือแบบว่าโอ้โหมั่นอกมั่นใจว่าฉันจะไม่เสียยี่สิบดอลลาร์แน่นอนนะครับเราจะเสียแค่ประมาณสิบดอลลาร์เท่านั้นค่ารถไปกลับก็สองดอลลาร์เนาะค่าขึ้นสามเป็นห้าดอลลาร์เองเราจะไม่เอาประมาณห้าดอลลาร์เราจะไม่มีทางเสียยี่สิบสองเลยสุดท้าย กลับมาเสียนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เย็นนี้ตุนจะพาไปดูภูเขาไฟที่แบบว่าเขาเรียกว่าปากนรกแตกนะฮะ เพราะว่าข้างมันมี lava lake เออเขาบอกเนี่ยคือปากแห่งนรกของประเทศนิการากัวนะฮะ เป็น is a must ของ ของที่นี่ของประเทศเนี้ยว่าแบบนักท่องเที่ยวมาก็จะมาต้องไปดู lava lake กัน และเขาบอกว่าอยู่นานไม่ได้ด้วยนะหมายความว่าเราเราจะแบบ จะชะโงกหน้าแบบอยู่แถวๆนั้นประมาณได้ประมาณแบบสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกาย เพราะมีซัลเฟอร์เยอะคือมีกำมะถันเยอะก็อาจจะทำให้เราเมาได้ แต่ไม่ถึงขนาดที่ต้องใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ขนาดนั้น เมือง Granada เป็นเมืองน่ารักนะ ทุกคนเป็นเมืองแบบ colonial ของสเปนอ่ะ ก็จะลักษณะนี้แต่ที่นี่มันจะแบบเล็กๆอ่ะเออ นะทุกคนอันนี้คือโบสถ์เมอร์เซสนะ โบสถ์แบบเก่ากึกนะครับ จนมีแบบตะไคร่ขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนั้นคือร้านตัดผมที่เดี๋ยวตูนจะมาลองโกนหนวด ตัดผมที่นี่เพราะตูนเห็นยูทูบเบอร์ฝรั่งคนหนึ่งเขามาใช้ร้านนี้เลยนะฮะ จะมาทำตามรอยเขา คือเมืองเนี้ยมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามี homeless ค่อนข้างเยอะมีขอทานค่อนข้างเยอะ เราก็อย่าไปสบตาเขาเป็นพอนะครับ คล้ายๆกับที่อเมริกาแหละแต่ที่อเมริกามันจะเยอะกว่าเนาะทุกคนครับตอนนี้ตุนอยู่ที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าคาเฟ่เดลาซอนเลสนะฮะคือเป็นคาเฟ่คาเฟ่ที่บอกว่าแบบ Smile Coffee ที่นี่พนักงานทุกคนไม่สามารถพูดได้นะเขาเป็นใบ้นะครับเขาก็จะแบบบริการแบบโดยใช้ภาษามือแล้วแบบที่เนี่ยเขาก็จะมีแบบภาษามือให้เราดูว่าแบบเออเราอยากจะได้อะไร ก็ก็ทำภาษามือได้นะครับเนี่ยสอนภาษามือไว้อันนี้แปลว่ามอเตอร์ไซค์อันนี้แปลว่ารถอันนี้แปลว่ารถบัสเนี่ยตอนแรกตุนก็แบบพูดกับเขาเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แบบเขาชี้อันเนี้ยแล้วเขาบอกแบบไม่ไม่ได้ยินเก๋อ่ะเออน่ารักอะแล้วคือพ่อครัวอะไรก็แบบเป็นใบ้หมดเลยนะเขาต้องใช้ภาษามือทั้งหมดทั้งร้านเลยอะแม้กระทั่งแบบพนักงานรับออเดอร์อะ Hola ¿Cómo estás? Muy bien. Ah, sí. <laughs> Para nosotros todos. อ่ะ ทั้งหมดพูดไม่ได้นะทุกคนทั้งหมดเขาเป็นแบบเขาเป็นผู้พิการทาง ได้ยินเออกับกับกับพูดทั้งร้านเลย เก๋มากน่ารักมากนะฮะ นี่คือเมนูของเขานะครับเนี่ยเห็นปะ ก็คือยิ้มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บริการ โดยใช้ภาษามือทั้งหมดนะฮะ อ๋อเธอไม่ใช่แค่ร้านคาเฟ่นะทุกร้านที่อยู่ที่เนี่ย เขาเขาเป็นผู้พิการทางการได้ยินหมดเลยเนี่ยหมดเลยทุกคน
Support your local entrepreneurs and local friends and family run. Thank you.
มาแล้วนี่อาหารจาก ที่นี่นะครับ Gracias
Na gut, haben wir euch aber.
น่ารักมาก ให้เยอะด้วยและราคาแบบถูกมากนะฮะ อืม
Okay.
Uh, quiero una Coca-Cola con hielo.
En bolsa.
¿Cómo?
En bolsa.
En solo en bolsa?
Con hielo, sí.
Sí.
Así, sí, con hielo.
Ujú. ¿Cuánto cuesta?
Treinta pesos.
treinta pesos.
Bueno.
No tenemos, muchacha. Puede hacerme el favor, tal vez le entiendo.
Will pay you back ten because I have twenty. Gracias. ถึงแล้วนะฮะทะเลสาบนิการากัวนะครับ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกากลางนะครับ เนี่ยเขามีชายหาดของทะเลสาบด้วยนะ เดี๋ยวตูนจะไปเที่ยวเกาะ ซึ่งอยู่ตรงกลางเลย แต่ว่า ไปจากที่นี่ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมี <laughs> จะมีเรือหรือเปล่านะ วันที่ตูนจะไปนะครับ อันนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับ คือมันร้อนแบบร้อนแบบอากาศไทยๆแบบร้อนมาก คือมันร้อนมากเลยอะ
Mucho calor.
Mucho calor.
Mucho calor.
Can you say in Thailand it mean ร้อนมาก
Ronma.
See ร้อนมาก it mean
Ronma.
fucking hot คือมึงมันพวกแกมันร้อนแบบมันร้อนแบบอ้าวอ้าวมันร้อนแบบหน้าดำคือแบบกันแดดก็เอาไม่อยู่ก็ช่างแม่งนะฮะ วันนี้ตูนก็จะพาไปเที่ยวตามโบสถ์ดัง ๆ ของเมือง Granada ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูภูเขาไฟแล้วกันเนาะวันนี้ เพราะมันผิดแผนแบบว่า ตอนแรกคือตอนเช้าจะไปดูภูเขาไฟ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้อะมันไม่เราไม่มีรถนะฮะเราก็ต้องกลับมาในเมืองก็แบบมานั่งกินนู่นกินนี่แล้วก็เดินเที่ยวในเมืองก่อนนะครับ ใครชอบก็ follow Instagram you will not accept
Linus.
แล้วก็แล้วก็
Pero no
um he will accept the follow by you have to send the pussy photo and then he would accept.
No, da S.
Okay.
Solo S, no pussy, por favor.
No no pussy เหรอ
S. Linus.
<laughs> <laughs> ก็คือว่า คือนางอ่ะชอบผู้หญิงที่แบบว่าก้นใหญ่ๆ big butt นะครับ คือแบบว่านางไม่นางไม่ชอบดูดู คือชอบดูก้นอ่ะโอเค ทุกคนนะ ถ้าใครอยากจะ follow Linus ก็ส่งรูป butt นะฮะ ก้นไปได้ เขาก็จะกด accept มาให้แซวเล่น ไม่ใช่มาเอาทา เอา
You will get striked on YouTube.
เอาเอาทัวร์มาลงฉันนะแซวเล่น ไม่มีอะไรเออไปเดี๋ยวไปเที่ยวโบสถ์ Granada นะครับ ไปครับ เรากำลังจะขึ้นไปบนเดี๋ยวขึ้นไปบนหอคอยของโบสถ์นะฮะ เพื่อไปดูวิวทั้งเมือง Granada นะครับ ถึงแล้วนะครับโคตรแคบเลยโหยแกมันเลิศมาก ทุกคนนะข้างบนคือมันแบบ อากาศมันดีมันก็ไม่ร้อน แล้วมันก็สวยมากนะ แล้วมันก็เหมือนที่สเปนมากด้วยนะครับโอ้ยมีคนทิ้งขยะค่ะอุบาทใช่ไหมโอ้ครับนะ เนี่ยคือตรงเนี้ยมันเป็นแบบ เซ็นทรัลพาร์คอะของเมืองอะแบบมันดีมากเลยอะแล้วหลังคามันแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอะครับ ดูสิเห็นปะหลังคาเป็นสีแดงอิฐๆหมดเลย นี่ฮะนี่คือเขาเรียกว่า เมืองแบบอ่า Spanish colony นะฮะจะเป็นแบบนี้ แล้วมีต้นไม้แบบที่ตัดเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆอะ เห็นป่ะสวยมากทุกคน เราลงกันแล้วนะครับ ไปครับ ตอนนี้รถก็มารับเรานะ เราจะไปที่ภูเขาไฟมาซาย่ากันแล้วนะครับ เราจะไปดูตอนกลางคืนนะครับ มันจะกลางคืนยังไงวะนี่มันเพิ่งสี่โมงเองอะเข้าใจว่าเป็นทัวร์แบบรถใหญ่ๆนะไม่ใช่นะฮะเป็นแบบรถแบบเล็กๆ เรากลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ ตอนเย็นคือคนเยอะมาก รถคือแบบ รถคือแบบต่อคิวกันแบบ เขาถามว่ามันต่อคิวอีกตั้งแบบสิบนาทีอ่ะ เธอจะลงไปถ่ายรูปกับป้ายไหม นี่ก็บอกเอาขี้เกียจได้ไหม <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่ไปก็ได้ครับ ทุกคนครับเรามา ดูลาวานะฮะ
Valle de roca volcánica, colada de lava, mil setecientos setenta y dos.
นี่ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นทะเลสาบครับแล้วก็
I see. Yeah.
แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวจนมีลาวาเข้ามาพอมีลาวามาปุ๊บอะ
It Yeah, I think this is like the ground second.
ที่ทะเลสาบอะก็กลายเป็นว่าเต็มไปด้วยลาวานะครับ
That's what it said on the sign. And then
ทะเลสาบก็ เลยหายไปแต่ว่า
there was a, a lagoon here.
ทะเลสาบยังคงมีอยู่แต่ว่าจะเล็กๆ
Yeah, yeah. I'm not entirely sure what happened to it.
นะครับประมาณนี้
I asked.
ถึงแล้วนะครับภูเขาไฟมาซาย่านะครับถึงจุดแรกนะครับคือมันมันง่ายมากเลยมันแบบ ขับรถขึ้นมาได้ฮะแล้วก็มีที่จอดรถตรงนี้เรียกว่าเอ่อนิกดิลิ crater นะครับคือหรือว่าภาษาสเปนจะออกเสียงว่ามิลาดอร์ กราเตอร์ นินดิลินะฮะเป็น crater แรกนะครับ ห้ามดูดบุหรี่นะฮะที่นี่ เมื่อกี้เพื่อนชาวออสเตรเลียนะครับเขาถามว่าแบบเออที่เนี่ยมีมีคนตายจากจากการปะทุของภูเขาไฟไหม คุณลุงเขาบอกว่าเออไม่มีนะคือแบบเท่าที่เขารู้คือไม่มีแต่ว่ามีคนน่ะฆ่าตัวตายที่นี่นะครับด้วยการกระโดดลงไปในภูเขาไฟนะครับเพราะว่าเขาป่วยโดยที่แบบไม่มีทางรักษาได้ก็มีคนมาฆ่าตัวตายที่นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบคนแก่นะข้างล่างนี่คือแบบลาวาหมดเลยนะ แต่มันแห้งแล้วนะฮะ อย่าทำแบบนี้นะ อันนี้ผิดกฎนะ เขาไม่ให้ปีนนะ ขึ้นบันไดมานะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยยังปะทุจนถึงทุกวันนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นี่ ทุกคนครับอันนี้คือ crater ที่ชื่อว่าซานติเอโกนะครับอันนี้มีลาวานะแต่ว่าตอนนี้เราก็จะแบบไม่เห็นสีของมันเนาะแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าตรงนี้คือเห็นสีแดงเลยข้างล่างนะครับ เห็นปะ นั่นน่ะอันนั้นคือลาวา เดือดปุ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 ดเลยอะเมื่อกี้ลุงไกเขาบอกว่าถ้าจะเห็นแบบสีช้าๆต้องมากลางคืนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะวนกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยคือข้างล่างเป็นลาวาแกแล้วถ้ามันเป็นบ้าขึ้นมานะมันเป็นบ้าขึ้นมามันจะขึ้นมาถึงแบบอย่างนี้เลยอะ ตรงนี้เลย ใครอยากจะมาดู lava lake นะครับที่เนี่ยเป็นที่ที่ง่ายที่สุดในโลกนะเพราะว่าขึ้นมาปุ๊บมีจอดรถได้เลยนะครับแล้วก็ชะโงกดูได้เลยครับจบง่ายมากไม่ต้อง trekking อะไรแบบโอ้โหเวอร์นะฮะเหมือนมาเหมือนมาเดินสวนสาธารณะเหมือนแบบมามาออกกำลังกายมาวิ่งยังได้เลยแล้วก็มาดูมาดูลาวานะเออเขาบอกว่าที่นี่นะครับจะแบบภูเขาไฟอ่ะยิ่งตรงแบบชื่อซานติเอโก crater นะครับจะพ่น ซัลเฟอร์ขึ้นมาแบบจำนวนมากนะฮะทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาก็ศึกษาต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าที่เนี่ยถ้ามีฝนตกเมื่อไหร่จะเป็นฝนกรดนะครับเพราะว่าซัลเฟอร์มันเป็นกรดพอมันโดนน้ำมันก็เป็นกรดนึกออกมันเป็นฝนกรดก็อันตรายกับกับพืชกับอะไรอย่างเงี้ยนะเขาว่าแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหแบบโดนฝนแล้วตายเลยแบบใน Escape Room สองไม่ขนาดนั้นนะไม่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 เวอร์ขนาดนั้นกลางคืนคือจะเห็นเป็นสีแดงๆเลยแบบเดี๋ยวรอดูกันครับเดี๋ยวตุนจะพาไปดูแล้วอันเนี้ยคนนิการากัวเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ ปากนรก ปากนรกแตกนะฮะเพราะว่ามีไฟขึ้นมา มีลาวา มีหินหลอมเหลวอยู่ข้างล่างนะครับ ออกตัวก่อนนะ ตัวไม่ได้แบบเป็นนักธรณีวิทยาที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับภูเขาไฟอะไรขนาดนั้นก็อ่านมาจากวิกิพีเดีย แล้วก็ฟังจากไกด์แล้วก็อ่านมานะครับ ก็อธิบายได้เท่าที่ตัวเองรู้ อันนี้คือ crater ชื่อว่าซานเฟอร์นันโดนะครับ อันนี้ก็เคยปะทุไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้มันสงบมานานแล้ว ตัวต้นไม้ขึ้นแล้ว เห็นปะ ตรงนี้ลมดีมากเลยอะนะคะลุงไก่ Hola
Hola, hola Tailandia.
<laughs> Hola นะเขาบอกว่าที่นี่เคยระเบิดในปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะครับอ๋อไม่ไม่ไม่พูดผิด เขาบอกว่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะ มีคนค้นพบประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เคยระเบิดในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ Allá
Allá donde están aquellos.
está bien aquí
Sí, ahí, ahí vamos.
Permita
Ya.
<laughs> เขาบอกว่ามีป้ายห้ามขึ้นแต่ว่าขึ้นได้นะฮะ ไม่ต้องดราม่านะ เขาขึ้นได้จริงๆ นี่ แต่ว่าขึ้นได้ขึ้นได้ อันนี้ไกด์พามา แล้วคนก็ขึ้นกันเป็นเป็นแบบเป็นเป็น ลอยๆแล้วอะอืม ไปเราไปดู crater ที่ว่าซานฮวนนะครับ มาตอนเย็นดีที่สุดนะฮะ ถ้ามาตอนตอนที่แบบที่ตุนขึ้นไม่ได้อะอันนั้นนะคือร้อนมาก แต่ตอนนี้คือตอนเย็นแล้วมาตอนสี่โมงก็อากาศดีมากเลยครับ ร้อนชิบหาย อันนี้คือซานเฟรโดนะฮะ แต่แต่คนไม่ค่อยหันไปมองนะฮะ อันเล็กๆเขาหันไปมองอนูจ้าซานติเอโกนะฮะ หรือมาซาย่าด้วย ไปมองควันนะ Hola, ¿cuánto tiempo has trabajando?
He trabajado más de,
Más de
mm, más de diez años.
Más de เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นไกด์มากกว่าสิบปีนะครับโอ้คือเล็กมากนะฮะไม่มีใครสนใจนะครับ เพราะว่าเล็กแล้วก็ไม่สวยนะฮะส่วนนั้นก็คือทะเลสาบมาซาย่านะครับ แล้วก็เมืองมาซาย่าอยู่ถัดออกไปอีกนิดนึงนะครับที่ตุนบอกไงว่ามันโดนลาวา แต่ก่อนนะทะเลสาบมันใหญ่ แล้วก็พอโดนลาวาปุ๊บมันก็เล็กเด็กเหลือประมาณเท่านี้นะครับ โอ้โห คนเยอะมาก มาดูลาวากันนะครับ ทุกคน เห็นไหม เริ่มแล้วแดงๆแล้วอีนี่ เราไปใกล้ๆกันดีกว่า มาดูปากนรกกันนะครับอ่ะมองไม่เห็น ต้องไปดูข้างบนนะฮะ โอ้โห มุมประชันกล้องนะฮะ คนเยอะมากนะครับ เฮ้ย ให้ฉันดูบ้าง คือแบบมันแดงๆอะแกแล้วมันแบบ ไหลๆไหลๆอะทุกคน มากลางคืนดีที่สุดกลางวันน่ะเมื่อกี้ขนาดตอนเย็นเนี่ยยังไม่เห็นสีแดงๆนะเพราะว่าควันมันก็แบบเออมองมองไม่เห็นแต่ตอนนี้คือแบบแกมันมันมหัศจรรย์มากอะ ชอบมากเลย Mission complete สำหรับประเทศนิการากัวนะฮะภูเขาไฟมาซาย่าของตูนนะครับอันนี้ง่ายที่สุดแล้วเชื่อตูนใครอยากเห็นลาวานะง่ายคือแบบว่ามันมันไม่ต้องใช้ความพยายามมากแค่มีเงินก็มาได้แล้วนะฮะแต่แบบว่าเออพี่ตูนครับมันไม่ได้ง่ายนะมันต้องแบบโอ้โหไปถึงนิการากัวเลยเออกูรู้ว่ามันไกลจากไทยนะคะแต่หมายถึงว่าแบบการแบบชะโงกหน้ามองอะที่เนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วนะฮะไม่ต้อง trekking อะไรเยอะเลยครับ นะครับทุกคนทริปของตูนวันนี้ที่ภูเขาไฟมาซาย่าก็จบเท่านี้เนาะเออ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กับช่องของตูนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ตูนยังจะมีภูเขาไฟมาให้ทุกคนดูอีกเยอะมากเลยนะครับอ่ะมาตรงไฟกันตูนยังจะมีคลิปภูเขาไฟให้ทุกคนดูอีกเยอะมากนะครับอันนี้คือภูเขาไฟมาซาย่านะฮะเรามาดู lava lake นะครับที่ภูเขาไฟมาซาย่านะฮะ คือดีมากนะ ครั้งแรกที่ได้เห็นลาวาแบบจากแบบมันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่มันก็มองเห็นนะนะไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ